รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ กลับมาเจอเจอกับดิฉันนะคะ ดลดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ อ่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เอ้อ เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาใครไปเที่ยวไหนกันบ้าง วันหยุดสามวันนะคะ ได้ไปไหว้พระเวียนเทียนกันมาหรือเปล่า ก็มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ วันมาฆบูชาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อวานนี้ก็หยุดชดเชยกันไป หลายๆท่านนะ ก็อาจจะถือโอกาสพักผ่อนอีก พักผ่อนอีกแล้วนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เราก็มีวันหยุดเนาะ มีวันอะไรพิเศษพิเศษหลายวันอย่างที่เคยคุยกัน ไม่ว่าจะมีวันตรุษจีน วันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็มีมาฆบูชาด้วยนะคะ ให้ได้กันหลายเทศกาลทีเดียว วันนี้ก็ไลฟ์สดอยู่เป็นเพื่อนกัน วันนี้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณกัญญายังไม่หายไม่สบายเลยเนาะ ยังไออยู่เลย เนื่องจากว่าโดนฝุ่นเข้าไปเยอะมากเลยนะคะ ก็รักษาสุขภาพนะ ก็อยากให้คุณกัญญาหายไวๆนะคะ เพราะว่าจัดรายการคนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมนี่นะคะ ดิฉันก็อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ มีข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆเยอะแยะมากมายเลยมาฝากนะคะ อืม แอบเหลือบดูนิดนึง เข้ามากันหรือยังแน่นะคะ เดี๋ยวคุยกันเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆเนาะนะคะ อ่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรบ้าง มีข่าวดีนะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อังคารที่แล้ว คือยังพูดเรื่อง เรื่องของคณะกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ย บอร์ดชุดใหม่อยู่เลย วันอังคารที่แล้วเนี่ย ก็ผ่านคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการจัดตั้งเนาะ คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการกฟผ.ชุดใหม่เนี่ยจำนวนสิบท่าน มีคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐ ปลัดกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นประธานบอร์ดกฟผ.นะคะ แล้วก็มีหลายท่านมาก อ่า เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเลย เข้ามาเป็นบอร์ดของกฟผ.นะคะ เพราะฉะนั้นพอแต่งตั้งปุ๊บ ภารกิจแรกเลยที่บอร์ดกฟผ.ต้องทำเนี่ย คือหลายๆคนก็ดีใจเนาะ ตั้งสักที บอร์ดกฟผ.ตั้งสักที เพราะบอร์ดกฟผ.เนี่ยจะต้องมาแต่งตั้งผู้ว่าการกฟผ.คนใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นภารกิจภารกิจแรกของบอร์ดกฟผ.เนี่ยก็เลยมาดูเรื่องของการแต่งตั้งผู้ว่าการกฟผ.
แล้วก็มีการเชิญคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ซึ่งเป็นรองผู้ว่าการประจำสำนักผู้ว่าการกฟผ.ปฏิบัติงานกรรมการผู้จัดการใหญ่ที่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ เอ็กโก กรุ๊ป นั่นเอง ก็เชิญคุณเทพรัตน์เนี่ยเข้ามาพูดคุยกันในบอร์ดนะคะถึงแนวทางวิธีการทำงาน แล้วก็บอร์ดกฟผ.เองก็มีมติออกมายืนยันนะเสนอชื่อคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ เข้ารับตำแหน่งผู้ว่าการกฟผ.ตามที่คณะกรรมการสรรหาผู้ว่าการเนี่ยเคยเสนอชื่อไว้ หลังจากนี้เดี๋ยวกฟผ.เนี่ยก็จะนำเสนอกระทรวงพลังงานแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องนี้เพื่อที่จะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป ซึ่งเราก็มาลุ้นกันอีกยกหนึ่งนะหลังจากลุ้นว่าบอร์ดกฟผ.เนี่ยผ่านครม.เมื่อไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็มาลุ้นก๊อกที่สองอีกเนาะว่า แต่งตั้งผู้ว่าการกฟผ.เนี่ยจะผ่านครม.เมื่อไหร่เร่งด่วนหรือไม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องต้องบอกเลยนะว่าคือตั้งแต่บอร์ดชุดเก่าเนี่ยลาออกไปทั้งชุดนะเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย แล้วก็มีผู้บริหาร ของกฟผ.เนี่ยเกษียณอายุหลายคนนะต้องบอกว่าหลายคนเพราะนั้นการดำเนินงานภายในมันก็แบบติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการปรับตำแหน่งต่างๆเพราะว่ากระบวนการแต่งตั้งผู้บริหารภายในเนี่ยมันยังต้องอาศัยอำนาจของผู้ว่าการอนุมัตินะ แล้วก็ผู้ว่าการก็ต้องมอบนโยบายให้รองให้ผู้ช่วยเนี่ย ไปดำเนินงานด้วยว่ามีนโยบายยังไง นะเรื่องแต่งตั้งหนึ่งนะ เรื่องที่สองเรื่องโครงการลงทุนขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงมันต้องได้รับการอนุมัติโดยบอร์ดกฟผ.มันก็ต้องชะลอไปด้วยเพราะบอร์ดไม่มีไง แล้วทีเนี้ยก็ต้องมาดูเรื่องงบลงทุนของกฟผ.อีก ซึ่ง เอ่อไปดูงบประมาณของกฟผ.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีงบการเงินที่ยังไม่ได้รับรองจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะ ที่ระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีรายได้ประมาณ เกือบเกือบแปดแสนล้านบาทนะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีรายจ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เกือบเกือบนะเกือบเกือบ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเพราะฉะนั้นจะมีส่วนต่างกำไรสุทธิเนี่ยก็ประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องนำนำส่งรายได้เข้ารัฐเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะก็ตกอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ นี้งบตรงนี้ยังไม่ได้รับ รับรองนะ แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยคาดการณ์นะว่าจะมีรายได้เข้ามานะ เป็นปีงบประมาณนะคะ มีรายได้เข้ามาประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท แล้วก็จะมีรายจ่ายประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นจะเป็นกำไรสุทธิกลมๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ อ่า ก็จะต้องแบ่งสัดส่วนนะ เข้ารัฐเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตกเนี่ยประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท เพราะนั้นทำไงล่ะ ตรงเนี้ยก็ต้องรีบมีบอร์ด มีผู้ว่าการกฟผ.เข้ามาจัดการนะคะ ณ วันนี้ ณ วันนี้ ก็ยังบริหารงานกันได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่ายาวกว่านี้นะ ยาวกว่านี้นะ เลย หก เดือนขึ้นไปเนี่ย ดิฉันคาดว่าหลายเรื่องของกฟผ.น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้กฟผ.อ่ะ อย่างที่บอก ยังไม่มีการแต่งตั้งผู้ว่าการ ยังไม่มีการแต่งตั้งรองผู้ว่าการ ผู้ช่วยผู้ว่าการ เรื่องงบลงทุนโครงการใหญ่ๆ ยังไม่ได้รับการอนุมัติ แล้วโครงการลงทุนที่ต้องรอบอร์ดกฟผ.ชุดใหม่อนุมัติด้วย หลายโครงการนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังพลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อย่างเงี้ย นะ แล้วก็ยังมีโครงการก่อสร้างพวกระบบส่งไฟฟ้า ปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้า โครงการพัฒนาระบบเคเบิลใต้ดินนะ ที่ไปอะไรอะ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วยังมีโครงการ ปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าตามภาคต่างๆนะ มีทุกภาคเลย ภาคตะวันตกภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง แล้วมีกรุงเทพมหานครด้วย แล้วก็ มีภาคใต้ตอนล่างด้วยนะคะ เขาก็จะแบ่ง โอ้โห หลายโซนมาก ตอนล่าง ตอนบน เยอะแยะนะคะ อันนี้ อันเนี้ยเป็นโครงการที่รอบอร์ดชุดใหม่อนุมัติอยู่ แล้วมันยังมีแผน แผนระยะยาวอีกนะ อื่นๆอีก มันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษา โรงไฟฟ้าตามวาระไง ใช่ไหม เขาก็จะมีโรงไฟฟ้าเนี่ยมันต้องต้องบำรุงรักษา แล้วเรื่องของงานปรับปรุงอุปกรณ์พวกอะไรโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็เยอะแยะเลยนะ ปรับปรุง เอ่อ บำรุงรักษาปรับปรุงแล้วเนี่ย บำรุงสายส่งก็ต้องมานะ คือทุกอย่างมันมีรอบของมันหมดอะ พวกนี้เป็นงานระยะยาวที่ ที่ก็ต้องเข้ามาดูกันเยอะแยะเลยนะคะ ไหนจะแผนร่วมทุนในบริษัทลูกอีกอะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ก็เลยตอนนี้มีข่าวดีแล้ว มีบอร์ดแล้วใช่ไหม ยืนยันส่งชื่อคุณเทพรัตน์เข้าครม.แล้ว ก็รอครม.นะ ว่าจะเข้าเมื่อไหร่ อนุมัติเมื่อไหร่ หลังจากนั้นเดินหน้าทันที แล้วก๊อกที่สองคืออะไรรู้ไหม <laughs> ก๊อกที่สองเนี่ยคือ คือคุณเทพรัตน์เนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อยู่ที่ เอ็กโก กรุ๊ป ใช่ไหม พอคุณเทพรัตน์มาเป็นผู้ว่าการกฟผ.เนี่ย เพราะฉะนั้น ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ที่ Eco Group เนี่ยมันก็จะว่างนะคะ เดิมทีเนี่ยเคยมีชื่อของดอกเตอร์จิรพรศรีคำ ซึ่งเป็นรองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องเนี่ยว่าจะไปนั่งเป็น เอ็ม ดี ตรงนั้นแต่ทีเนี้ยพอบอร์ดล่าช้าผู้ว่าการกฟผ.ล่าช้า อืมเอโก้มันจะต้องมีกระบวนการสรรหาไหมต้องใช้ระยะเวลาไหมเพราะฉะนั้นเอ่อมันจะยังเป็นคนเดิมอยู่ไหมหรือว่าก็สามารถที่จะแต่งตั้งไปได้เลยหรือเปล่านะคะก็ต้องรอดูอีกนี่ก็เป็นอีกขยักหนึ่งนะ แล้ว บริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนก็บริษัทในกลุ่มกฟผ.บริษัทหนึ่ง ปลายปีนี้ เอ็ม ดี ของราชกรุ๊ปก็จะเกษียณเหมือนกันอ่าก็จะเกษียณเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็ต้องมีการแต่งตั้ง ท่านใหม่นะคะท่านใหม่ไปแทนคุณชูเสียเกียรติขจรกุลซึ่งณตอนนี้เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของราชกรุ๊ปอยู่นะคะ เนี่ย ก็จะมีระดับรองผู้ว่าการเนี่ยที่เป็นแคนดิเดตนะเหลืออยู่สี่ท่านนะเหลืออยู่สี่ท่าน จริงๆถ้าจำไม่ผิดนะรองผู้ว่าการจะต้องมีทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสักเจ็ดท่านนะเออเนี่ย เนี่ยเพราะว่าเกษียณไปไง ท่านใหม่ยังไม่มา เหลือสี่ท่าน ก็ก็จะต้องอาจจะตั้งในสี่ท่านเนี่ยเป็นท่านใดท่านหนึ่งไปที่ราชกรุ๊ปหรือเปล่าหรือว่ารอให้ครบเจ็ดท่านก่อนแล้วค่อยเลือกแต่ว่าราชกรุ๊ปเนี่ยยังมีระยะเวลาเพราะว่ามันอีกหกเดือนอ่ะเอ่อหกเดือนไหมเกษียณ ปลายปีนี้ประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะอ่า ทีนี้เอ่อ ดอกเตอร์จิรพรศิริคำ รองผู้ว่าการธุรกิจเกี่ยวเนื่องของกฟผ.เนี่ย เขาก็พูดถึงเรื่องของกฟผ.ในภาวะที่ ในภาวะที่ต้องรอผู้ว่าการต้องรอบอร์ดกฟผ.ใช่ไหม คือกฟผ.เนี่ยเขาพยายามสื่อสารกับภาคนโยบายมาตลอดนะว่ากฟผ.เนี่ยจะต้องมีการบริหารสภาพคล่องซึ่งทาง ซึ่งกฟผ.เนี่ยเขาเข้าใจภาครัฐนะแล้วก็เข้าใจประชาชนด้วยว่าจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ แต่ว่ามันจะต้อง balance สองข้างว่าการช่วยเหลือนั้นน่ะจะต้องดูสภาพคล่องกฟผ.ด้วย แล้วเวลาคิดค่า เอฟ ที อะนะคือตอนนี้กฟผ.เนี่ยเขารับภาระค่า เอฟ ที ค่า เอฟ ที ที่มันควรจะขึ้นน่ะในช่วงก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ปลายปีปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเดี๋ยวนะถ้าที่ฉันจำไม่ผิดจริงๆแล้วตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเลยยาวมาเลยนะคือรับภาระมาเรื่อยนะรับภาระมาเรื่อยจนณวันเนี้ย หนี้คงค้างกับกฟผ.เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ตรงนี้ยังไม่ได้จ่ายคืนกฟผ.งวดที่ผ่านมากับงวดล่าสุดเนี่ยกฟผ.ก็ยังไม่ได้รับการชำระหนี้คืนเพราะว่า รัฐบาลเองเนี่ยมีนโยบายว่าเออให้ตรึงค่าไฟไว้นะแล้วก็มีนโยบายว่าเอ่ออยากให้คนที่มีรายได้น้อยที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะได้ใช้ไฟในราคาเดิมนะคะส่วนคนที่เกินสามร้อยหน่วยก็ใช้ไฟในอัตราส่วนลดนะไม่ได้ขึ้นทั้งหมดนะคะ โดยโดยทำหลายๆอย่าง ทีนี้เวลาเขาคิดค่า เอฟ ที เนี่ยเขาจะประมาณการล่วงหน้าเนี่ยสี่เดือนล่วงหน้านะสี่เดือนล่วงหน้าดูว่าราคาสี่เดือนล่วงหน้าเนี่ยเป็นยังไงทั้งค่าเชื้อเพลิงอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหม นี่พอถึงเวลาปุ๊บกฟผ.เนี่ยก็จะจ่ายไปก่อนในส่วนของค่าเชื้อเพลิงคือมันต้องมีการ ซื้อเชื้อเพลิงมาผลิตไฟฟ้าใช่ไหมกฟผ.ก็จ่ายค่าเชื้อเพลิงไปก่อน แล้วพอค่า เอฟ ที ออกมาปุ๊บเนี่ยกฟผ.เนี่ยก็ควรจะได้เงินที่จ่ายค่าเชื้อเพลิงเนี่ยคืนกลับมาในรูปของค่า เอฟ ที ด้วย แต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ย ดูแลไปทั้งหมดนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะแล้วมีการทยอยคืนกลับมาบ้างทยอยคืนกลับมาบ้างตอนนี้ค้างอยู่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทอย่างที่บอกนะคะ ซึ่งพอไปตึงค่าไฟดังนั้นก็เลยทำให้แบบกฟผ.ก็ยังไม่ได้รับคืนหนี้มาทั้งหมดนะยังไม่รับคืนหนี้มาทั้งหมด ซึ่ง ก็หวังว่านะก็หวังว่า ภาครัฐจะพิจารณาตรงนี้นะแล้วก็คือปรับค่า เอฟ ที ให้มีความเหมาะสมแล้วก็คืนมาที่กฟผ.เพราะว่ากฟผ.เองเนี่ยก็ต้องรักษาเครดิตเรตติ้งเหมือนกันคือ ถ้าเครดิตเรตติ้งของกฟผ.ตกเนี่ยเครดิตเรตติ้งของประเทศก็จะตกไปด้วยนะ แล้วกฟผ.เนี่ยมีเรื่องที่จะต้องลงทุนในอนาคตมันก็จะต้องมีเงินตรงนี้มาต่อยอดการลงทุนนะทั้งโรงไฟฟ้าทั้งสายส่งทั้งเรื่องของเงินที่จะซื้อค่าไฟฟ้าจากเอกชนนะเงินที่จะซื้อค่าเชื้อเพลิงนะมันมันไม่ใช่ถูกๆนะมันเป็นแสนล้านอ่ะมันเยอะมากแล้วมันก็วนกลับมาเนี่ยถ้ากฟผ.ไม่มีสภาพคล่องซื้อเชื้อเพลิงมาผลิตไฟฟ้าไม่ได้ทำยังไงอ่ะไฟฟ้าก็ขาดนะ แล้วพอเอ่อความน่าเชื่อถือของประเทศตกเวลาจะกู้เงินเอ่ยอะไรเอ่ยมาทำโครงการเนี่ยดอกเบี้ยมันจะสูงนะเพราะเขาจะถือว่ามันจะมีความเสี่ยงมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะนั้นมันต้องเวทสองข้างจะต้องเวทสองข้าง ดูสภาพคล่องของกฟผ.ด้วยช่วยค่าไฟของประชาชนด้วยรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้ สานต่อนโยบายที่ได้ประกาศไว้นะคะมันต้องไปด้วยกันนะคะอืม ทีนี้เนี่ยคือจริงๆอ่ะดร.เจียพรบอกว่าเขาต้องการความชัดเจนจากภาครัฐนะว่า คือจะคืนภายในเมื่อไหร่คืนในหนึ่งปีหรือในสามปีคืออยากให้มีไทม์ไลน์ชัดเจนเพราะว่ากฟผ.เนี่ยจะ จะสามารถที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปบริหารจัดการได้ว่าจะทำยังไงว่าถ้าคืนภายในหนึ่งปีบริหารจัดการยังไง คืนภายในสามปีบริหารจัดการยังไงนะคะ ทีเนี้ย พอ คือพอรู้กรอบที่แน่นอนแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะ อืม แต่ว่ากฟผ.เองเนี่ย ยังไงก็ตามยุทธศาสตร์ของกฟผ.เนี่ย คือวิสัยทัศน์พันธกิจ แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆเนี่ย มัน มันต้องไปพร้อมกับ พร้อมกับมาตรฐานของกฟผ.นี่หรอใช่ไหม คือกฟผ.จะดูแลระบบไฟฟ้า แล้วก็ดูแลประชาชนด้วย โดยที่มีนวัตกรรมเนี่ยเข้ามา ให้มันมีความสะดวกสบายมากขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้น เข้าถึงประชาชนมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่กฟผ.ยังต้องทำก็คือสร้างความมั่นคงด้านไฟฟ้า เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม ไฟฟ้าต้องไม่ตกไม่ดับนะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย กฟผ.บอกว่า คือกฟผ.เนี่ย ใน ในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย กฟผ.เนี่ย คือบริหารจัดการแทบจะไม่เคยพบว่ามีไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในประเทศไทยเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของงานสร้างความมั่นคงยังต้องดูแลต่อไป ยังต้องมีความสม่ำเสมอในการจ่ายไฟฟ้า ป้องกันไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับได้นะคะ แล้วก็ต้อง มีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา ให้มันทำให้ไฟฟ้าเนี่ยมันดีมากขึ้นนะคะ เข้าถึงประชาชนมากขึ้น สะดวกสบายมากขึ้น ประกอบกับเทรนด์ของโลกนะคะ ที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนต้องมา พลังงานสะอาดต้องมานะคะ เพราะฉะนั้น ทำโรงไฟฟ้าพลังงานสีเขียว ต้องมีสายส่งที่รองรับพลังงานหมุนเวียนพวกนี้ด้วยนะคะ มันต้องไปกัน เขาเรียกว่ามันต้องไปกันเป็นแพ็คอะนะ ต้องไปกันเป็นแพ็คนะคะ แล้วก็กฟผ.เองเนี่ยก็ส่งเสริมในเรื่องของการทำโครงการไฟฟ้าพลังน้ำ ไฟฟ้าแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งเขามีหลายเขื่อนนะที่เตรียมพร้อมไว้นะเขาเสนอแผนเข้าไปหมดละนะคะ เตรียมให้ทางรัฐบาลพิจารณา คือล่าสุดเนี่ยเปิดไปแล้วหนึ่งโครงการนะที่เขื่อนสิรินธรนะ แล้วก็กำลังจะเปิดอีกหนึ่งเขื่อนนะที่เขื่อนอุบลรัตน์นะ อันเนี้ยยี่สิบสี่เมกะวัตต์นะ คือเตรียมจะ ซี โอ ดี เดือนมีนาคมเนี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกฟผ.เนี่ยเขาจะเอาโรงไฟฟ้าพลังน้ำเจ็ดแห่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนบางลาง เขื่อนจุฬาภรณ์ เขื่อนปากมูล เขื่อนสิรินธร แล้วก็เขื่อนท่าทุ่งนาเนี่ย เขาร่วมโครงการ ยู จี ที ด้วย ก็คือโครงการที่ขายไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบบโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แล้วก็กิจการขนาดกลางที่สนใจใช้ไฟฟ้าสีเขียวนะ ก็จะเข้าเป็นเข้าร่วมเป็น ยู จี ที หนึ่ง นะ ก็คืออัตราค่าไฟฟ้าปกตินะ บวกด้วยค่าบริการ อ่า ค่าบริการนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่กฟผ.เนี่ยวางไว้ว่ามันจะต้องทำทั้งหมดนะคะ อืม อ่ะทีนี้มาดูข่าวดีเรื่องค่าไฟกันบ้างแหมพูดเรื่องไฟฟ้าแล้วเนี่ยคุณคมกฤษตันตวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่าสำนักงานกกพ.เนี่ยก็บอกว่า ถ้าดูจากต้นทุนไฟฟ้านะงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยถ้าดูนะตอนนี้เราก็คาดการไปสี่เดือนข้างหน้าเนี่ย มีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะเพราะว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นราคา Spot แอล เอ็น จี หรือว่าราคาก๊าซธรรมชาติเหลวในตลาดจรเนี่ย ในตลาดโลกเนี่ยมันลดลงนะคะ แล้วก็ เอ่อพอดูจากอันนี้ละหลักๆแล้วเนี่ยต้นทุนค่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะลดลงนะคะ แล้วก็ต้นทุนค่าซื้อไฟฟ้าค่าซื้อเชื้อเพลิงก็จะลดลงด้วยเพราะอัตราแลกเปลี่ยนมันแข็งค่าขึ้นใช่ไหม ตรงเนี้ยดูแล้วเนี่ย มันน่าจะทำให้ค่าไฟฟ้าของงวดเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยลดลง แต่ทีนี้มันจะมีในเรื่องของภาระหนี้ที่ต้องจ่ายคืนกฟผ.กว่ากว่าแสนล้านบาทเนี่ยก็คือ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนั่นแหละ แล้วก็ส่วนต่างราคาก๊าซธรรมชาติ ที่จะต้องคืนบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กว่าหมื่นล้านบาทนะคะ เพราะว่าปตท.เองเนี่ยเขาลดราคาก๊าซลงมาให้ไงงวดสองงวดที่ผ่านมาเนี่ย มันมีส่วนต่าง ราคาจริงกับราคาที่ไปคำนวณ เอฟ ที อยู่นะคะตรงเนี้ย จะต้องดูว่า จะใช้คืนเมื่อไหร่จะใช้คืนในรอบนี้เลยไหมหรือยังไม่คืนหรือยังไงเพราะมันจะไปมีผลกับค่าไฟฟ้าแต่คือข่าวดีคือต้นทุนเรื่องค่าเชื้อเพลิงอัตราแลกเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันดีมันดีมันลดลงนะคะแต่ว่าเหลือเรื่องการจ่ายคืนหนี้จะบริหารจัดการยังไง ก็อดใจรออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะมีตัวเลขออกมาละนะคะแต่ณตอนนี้ถือว่าดีถือว่าดีนะคะ อ่ะ ปิดท้ายกันด้วยข่าวดีๆนะคะจากบริษัท บี กิม Power จำกัดมหาชนกันดีกว่านะคะเราก็รู้จักกันดีนะคะ บี กิม เป็นบริษัท หนึ่งเดียวนะในเอเชียที่คว้ารางวัลองค์กรยั่งยืนระดับโลกจาก เอส แอนด์ พี Global ในระดับ ท็อป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคไฟฟ้าก็ตอกย้ำนะคะความมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจบนรากฐานของความยั่งยืน ซึ่ง บี กิม เองเนี่ยเขาได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิก The เอส แอนด์ พี Global Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบสี่ นะคะในกลุ่มบริษัทผู้นำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแรกของอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคไฟฟ้านะคะแล้วก็เป็นบริษัทเดียวในภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะ เออโดยดร.ฮาราลิงนะคะประธานของ บี กิม นะแล้วก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท บี กิม Power จำกัดมหาชนเนี่ยก็บอกว่าคือ บี กิม เนี่ยเขาดำเนินธุรกิจมานานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีนะคะภายใต้แนวคิดดำเนินธุรกิจด้วยความโอบอ้อมอารีนะ แล้วก็ทำธุรกิจหลากหลายเนี่ยตั้งแต่ธุรกิจด้านพลังงาน ธุรกิจอุตสาหกรรม ให้บริการโซลูชันในการจัดการพลังงาน แล้วก็เชื่อมต่อระบบภายในและภาคอุตสาหกรรม แล้วยังมีธุรกิจสุขภาพด้วย มีธุรกิจเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ แล้วก็มีธุรกิจไลฟ์สไตล์นะคะ และยังมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วย ด้วยการบริหารจัดการที่ เขาเรียกว่าสอดประสานกันทั้งการส่งเสริมธุรกิจให้เติบโต ควบคู่ไปกับการสร้างคุณค่าสู่สังคมไทยนะคะ ซึ่งการได้รับการจัดอันดับให้เป็นบริษัทที่มีความยั่งยืนในระดับท็อป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจาก เอส แอนด์ พี Global ใน The Sustainability Yearbook สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วนะ สำหรับกลุ่มบริษัทด้านอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคไฟฟ้า ซึ่ง บีกิม เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทเดียวในไทยจริงๆเลยนะ แล้วก็เป็นบริษัทเดียวในภูมิภาคเอเชียด้วย ที่ได้จัดอันดับอยู่ในกลุ่มบริษัทผู้นำ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกของกลุ่มนะ โดยได้รับคะแนนถึง แปดสิบสาม คะแนนนะ จาก หนึ่งร้อย คะแนนนะ เยอะทีเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนเมื่อเทียบกับบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันในระดับสากลนะคะ ก็ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของ บีกิม เนี่ยในการที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกอย่างครอบคลุมในทุกมิติเลย สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ Green Lip Green อ่า Global and Green นะคะ Green Lep Global and Green นะคะ อืม ที่มุ่งเน้นความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อม ด้วยการเป็นผู้นำในการบริหารพลังงานที่ยั่งยืนแล้วก็ส่งมอบและการบริการที่ครบวงจร เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เพื่อประโยชน์สูงสุดนะ กับทุกฝ่ายเลยนะคะ แล้วก็มุ่งสู่เป้าหมายองค์กรที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ หรือว่า Net Zero Carbon Emissions นะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยนะคะ อืม แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ นอกจากเมื่อกี้แล้วนะ มันยังมีอีกหนึ่งอันเลยนะ เพราะว่า บีกิม เนี่ย เขายังได้รับการประเมิน Set อี เอส จี Ratings นะ ระดับสูงสุดนะ Triple A นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ พร้อมกับครองอันดับหุ้นยั่งยืนปีที่ หก นะ ติดต่อกันด้วย โดยที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย รวมถึง เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอส จี Rating ระดับ Triple B นะคะ แล้วก็รับคัดเลือกเป็นสมาชิก เอฟ ที เอส อี ซี Good Index Series นะคะ ด้วยนะ โอ้โห แล้วนอกจากนี้ยังไม่หมดนะ ยังได้รับคะแนนในโครงการสำรวจและติดตามพัฒนาการด้านการกำกับดูแลกิจการของบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทยด้วยนะคะ ในระดับดีเลิศนะคะ หรือว่า ห้า ดาวนั่นเองนะคะ ติดต่อกันเป็นปีที่สี่แล้วนะคะ โดยสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาพูดคุยกันวันนี้ โอ้โห วันนี้ไม่ได้ทักทายใครเลยนะคะ ก็ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา อ่า เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณละพีพันธ์สวัสดีค่ะ คุณสุจิตาสุขนะคะ คุณกัญญาก็ดูอยู่ด้วย ไม่สบายยังดูอยู่นะ คุณยายสมจิตนะคะ สวัสดียามบ่ายเหมือนกันค่ะ คุณวิทยา อ่า สวัสดีค่ะ แล้วก็ <laughs> มีแม่ลูก เจ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ อ่า คุณนุ้ยพิโลก็มา คุณมะนาวหวานนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ คุณจิตตาเจริญสุขนะ สวัสดีเหมือนกันนะคะ คุณสุดใจทองสตาร์ด้วยนะคะ อ่ะ ขอบคุณมากที่บอกว่าชอบรายการนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณพิสารด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณนะ เป็นกำลังใจให้เราต่อไปเรื่อยๆ ติดตามเราในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม นะคะ Facebook Fanpage Instagram Twitter TikTok Podcast แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะคะ มีให้เลือกรับฟังกันหลากหลายช่องทาง ติดตามกันหลากหลายช่องทาง วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด